สักกวาหน้าหนาวสาวขาแตก มีรอยแยกอยู่ตรงกลางระหว่างขา มีหนอหนึ่งหนอนั้นโผล่ขึ้นมา อนิจจาหนอนั้นคือหนออะไร สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องโป่งไป โอ้พอกันดีแล้วพี่น้อง วันนี้พามาเบิ่งหิมะคือเก่าละพี่น้องเอ้ย หิมะไก่สี พี่น้อง พามาชม พามาดูมาชม หิมะใกล้จะละลายแล้วครับ นี่ นี่ครับ นี่ น้ำ เป็นน้ำนี่ครับผม โอ้เป็นน้ำแข็งเลยนี่บัวลงไปเลยพี่น้องนี่ โอ้แข็งเลยพี่น้องนี่ นี่ครับผมเป็นน้ำแข็ง ไปก็จะเป็นนี่ พุ่นย่างนี่ บัวตลอดเนาะ เลยพี่น้องนี่ เดินได้อยู่ครับ หนาอยู่ครับนี่ แม่น้ำหิมะด้วยนี่พี่น้อง นั่งอยู่ย่างอยู่ ยังเดินได้อยู่ครับ นี่เป็นทะเลน้ำจืดหน้าฮ้อนก็มาตกไปนี่แหละพี่น้องนี่ มาเดินเล่นได้ครับผมนี่ นี่ครับผม หน้าฮ้อนเป็นแม่น้ำด้วยครับนี่ พี่น้อง จังหน่อยอีก เดือนหน้าเดือนแม่ถึงได้พี่น้องเอ้ยนี่ พามาดูมาชมครับบรรยากาศ วันนี้ปั่นจักรยานมา พี่น้อง เจ้านี่จะเป็นนี่ด้วย ย่างกุบเกียบกุบเกียบพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ นี่ครับพี่น้องเอ้ยนี่พุ่นน่ะ โอ้ยพี่ จะเป็นน้ำตรงนี้เนาะย่างได้อยู่ครับนี่น้องพี่น้องนี่เป็นน้ำ เป็นน้ำเป็นนี่ให้พี่น้องดูพี่น้องชมครับ กับจักรยานคู่ใจเหมือนเดิม จักรยาน ไปซ่อมมาแล้วครับพี่น้องเปลี่ยนล้อเปลี่ยนอะไรเรียบร้อย เปลี่ยนล้อหน้าฮ้อนเรียบร้อยด้วยครับ นี่ได้นี่น้ำด้วยอุ้ย โอ้ย ปลามันก็อยู่ในนี่แหละพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะหยบหยบเลยนี่ นี่แหละครับพี่น้องเอ้ย ไป พาเมื่อบ้านแล้วบัดนี้ ชมบรรยากาศที่เก่าละบ่ยังดอกพี่น้อง ชมบรรยากาศเหมือนเดิม เนาะ พาเที่ยวชมบรรยากาศเหมือนเดิมครับ โอ้ ขี้มูกแตกเลยพี่น้องเอ้ย ขี้มูกก็เริ่มแตกแล้วครับ รถคู่ใจ โอ้ตั้งในกัน โลน้องคน น้องพี่น้อง ออกกำลังกายปั่นจักรยาน กลางแจ้ง ไป สตาร์ทบักแอลแล้ว นี่แค่เจ้าก็จะมี เอาหมูเอาหมามาอันนี้กันด้วยพี่น้อง นะครับ เอาหมามาย่างออกกำลังกายกันได้นี่ นี่เป็นป่าครับผม เป็นป่าสวีเดน ชมบรรยากาศ เดี๋ยวเขาจะมาชมวิวกันมันบ่หนาวปานใดครับ ไปพี่น้อง อุ๊บ อันนี้เป็นหม่องย่างเขาด้วยงานเขาจะเอา สินเอายังไม่ย่างครับผม นี่ครับผม สตาร์ทบักแอลแต่เขาว่า ชมบรรยากาศข้างหน้าเนาะพี่น้องเนาะนี่ เบื้องหน้าผมมือยังดอกคือเก่าละแต่ ชมบรรยากาศข้างหน้า ก็จะมีคนมาแล่นกันด้วยพี่น้องมาออกกำลังกาย วิ่งออกกำลังกายด้วยครับผม โอ้แข็งแรงเด่นคนมาออกกำลังกายนะพี่น้องเนาะ ออกกำลังกายไปด้วยเอาดิ นำกันเอาดิ เลิฟเลิฟ โอ้คนมาอย่างร่างกายก็หลายเด้พี่น้อง มันมีกันจริงเนาะ
Jag måste läsa den.
อันนี้เป็นสองข้างทางก็มีแต่ เขาอุ้มโลกครับผม ขาวโพลนไป อุ๊บ อุ๊บโอ้ ตัว โอ้คนอย่างไรอยู่พี่น้อง นี่ครับผม โอ้ย่างสักไม้กระเท่าก็มีเด้อพี่น้อง อยากเป็นลมบ่อน นี่ครับอากาศดีมากครับวันนี้ ไม่หนาวเท่าไหร่ครับ บรรยากาศในป่าครับร่มรื่นครับผม ร่มรื่นมากเลยครับ ร่มรื่นร่มรื่น นี่ครับแม่น้ำด้วยพี่น้อง สายน้ำผ่าน นี่ครับไปเบิ่ง นี่เป็นลำธาร ลำธารแม่น้ำ นี่ครับผม โอ้อันนี้วิวสวยงามมากครับตรงนี้ สวยงามหลายครับพี่น้อง งามหลายครับงามหลาย สวยงามตะการตาครับ โอ้ สวยงามเลยครับ โอ้นักแล่นหลายเลยครับพี่น้อง แล้วก็ฟิตกันออกกำลังกายครับผม สวดสาด สาดจวดกันพี่น้องเอ้ย โอ้ กล้องบนนี่เด้อพี่น้องเด้อโทรศัพท์ใส่กับจักรยาน โทรศัพท์เบิ่งกันเด้อพี่น้อง บรรยากาศงามๆแดดที่สวย หนทางเมืองเฮือน อันนี้ก็จะเป็นลำธารอีกลำธารหนึ่งครับนี่ น้ำไหลใส เห็นตัวปลา นี่ครับผม โอ้มีเพื่อนร่วมทางอีก คือบังอาจแซงเนาะนี่ บ่ได้พี่น้องต้องไปนะเพื่อนนี่ แซงไม่ได้ตัวนี้ ถือว่ายามห้องสุดดี บ่เลยไม่ใช่พี่น้องเอ้ย เพิ่นปั่นเร็วเพิ่นไปปั่นเนาะ เราแก่แล้ว ตามก้นไปก็ทันอยู่หรอก เฮ้ยพี่น้อง พี่น้องเอ้ย โอ้ โหขึ้นหม้ออีแดงแล้วบัดนี้ คุณเขาเจ้า ขึ้นหม้อเขาเจ้า จูงหม้อก็มีเลย แต่ผมจะปั่นเนาะครับ มาจูงใส่เกียร์ด้วย เอา ไปบ่อย นี่ตั้งนานแต่ คือกันเอาลองดู เอา ไหวบ่ เจ้า ฮึบ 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 ผ่านไปด้วยดีครับ โอ้ สภาพด้วยครับผม หมูก็แตกเลยน้องเลย หมูก็แตกแล้ว โอ้ โห สวยจังเลยนะพี่น้อง พี่ใส่นอนสองสาวนี่
Ska fånga tillbaka lite så får du ju.
หมดสาวแล้วเถ่าเลยพี่น้องเลย สาวเก่ารุ่นสาวรุ่นแรก ตอนนี้เพิ่นเอาแล้วติ รุ่นแรก ไปแล้วพี่น้อง โอ้ ไปแล้วครับ ลำธารอันสวย ช้ำ นี่ครับ น้องเอ๋ย นี่ครับผม โอ้ เริ่มเมื่อยเลยพี่น้องเอ้ย เริ่มหันใจแห้งแล้วครับ เมื่อยได้มาสักสมือละ พี่น้องไปต่อ ลอดอุโมงค์ครับนี้ ไปต่อไม่รอแล้วนะ ฮู้ นี่มาแล้วครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ โอ้ยืนตากแดดกันนะ โอ้ ไป พี่น้องไป โอ้ นี่ นี่เป็นห้องจักรยานครับ โอ้ ครับพี่น้องขอบคุณสำหรับการรับชมเช่นเก่าเหมือนเดิมครับ สวัสดีและสวัสดีครับ ไปแล้วครับพี่น้องพบกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ